อาจารย์พระอาจารย์มหาจำเริญบอกว่านิมนต์ต่อเลย <laughs> ก็จะให้ท่านพระอาจารย์ กันสรุปกันสุดท้าย
เชิญเจ้าภาพเชิญเจ้าภาพ
ขอเชิญเจ้าภาพ
คุณโยมสุนันท์ผ่องแผ้ว
คุณโยมสุนันท์ผ่องแผ้ว คุณโยมสุนันท์ผ่องแผ้วครับได้รับเป็นมีความร่มเย็นเป็นสุข ท่ามกลางหมู่พระประยุรญาติญาติสนิทมิตรสหาย ชีวิตจะปราศจากโรคภัยที่ละจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ไปบังเกิดอย่างสวงสวรรค์ นี่คืออานิสงส์ในการที่สิบสามกันนครกันกันสุดท้าย
เรามาเป็นทำนอง ประจำกันสักหน่อยไหม
ครับ ได้ครับว่าเป็นทำนองประ
จึงกราบทูล แด่พระเกศกษัตริย์สัญชัยชนกาธิราชว่า ธัมเมนราชัง กา เรนตัง เมื่อข้าพระบาทดำรงรัตนราชัย มาให้ สวรรค์ โดยทศพิธราชธรรมประเพณี
ตวันจะชาตินปทาเทวาดัง เรือพระร่มเกล้ากับชาวสีพีนิคมชนบท
สมาคตาประชุมชวนกันพร้อมหมด มาเนรเทศให้พระลูกจากนาคเรศมาแรมไพร บัดนี้มาอาราธนา จะให้คืนเวียงไทยสะเวยสิริสมบัติ ดู นี่ก็ไม่ควรแก่เหตุอันเคืองขัดแต่หนหลัง เมื่อ
เมื่อท้าวเธอได้ทรงฟังจึงตรัสปลอบประโลมพระโอรส เพื่อจะได้อดโทษโปรดประพาสว่า
ปุตตังดูกละพ่อ ผู้เอกอัครชาติเฉลิมวงศ์ ศรีวินางวจนา พระบิดานิมลุมลงเชื่อ คำชาวพระนครปภาเชสิงอทุสกัง จึงมาขับพระนอนเรศราชอุทธรผู้นิรโทษ ผู้นหัดจังกระทำให้เสื่อมสูญเสียประโยชน์วุฒิอันตราย
ทุกขตัง ก็เป็นกรรมอันทารุณกรรมเริบรายวิปริตผิดอยู่แล้วอาจหนึ่งธรรมดาว่าโลกแก้วเกิดกับอก ยกอย่างอภิชาติเช่นปิโย รส ชีวิตังปริจชิตวา
ยอมจะเสียสละพระชนมาชีพแทนทศสนองคุณพระชนกชนนี โดยกิจกตัญญูกตเวทีทางธรรมวิเศษ ปิตุทุกขังอุทพเห จึงพึงบำบัดเสียซึ่งทุกขเวท ของพระบิดามาตุราช
ทางพระวงศา คณาญาติราชประโยชน์ตัสวาโทสังอากตวานา เหตุฉะนั้นพ่อจงดับอาดูลดวงกมลพิโรธ จงอด ซึ่งโทสา นุโทษ แด่พระบิดรทาง แสนเสนาประชากรชาวพิชัยเชษ
อิสินิงคังนิหริตวา เชิญพ่อออกเปลืองเครื่องดาบทเพศประนวดไพร ราชเวสังอัคคณสี จงทรงซึ่งขัตติยวิสัย สะเวยสวรยาธิปัต เป็นปิ่นเสพี รัตนราชพาลาน ตามคำของพระบิดา นี้ เถิด
พระเวสสันดรยอมลาสิกขา จากการบวชเป็นดาบส กลับไปยังพระนครศรีพีดังเดิม เมื่อกลับไปถึงยังพระนครแล้วก็พบกับเหล่าประชาชนชาวนครศรีพีพากันมาต้อนรับพระเวสสันดรกันอย่างเนืองแน่น พระเวสสันดรเหยียบย่างลงพื้นปฐพีนครศรีพีฝนรัตนแก้วเจ็ดประการก็โปรยปลายตกลงมาอันไหนที่ตกบริเวณในปราสาทพระราชวังก็เป็นสิทธิ์ขาดก็เป็นสมบัติ ของหลวงไป อันไหนที่ตกบริเวณนอกปราสาทพระราชวังก็มอบให้เป็นสิทธิ์ขาดของประชาชนชาวเมือง ชาวพระนครศรีพีก็อยู่ดีมีความสุขกันทุกท่านทุกคน พระเวสสันดรปกครองชาวนครศรีพีจนพระชนมายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีก็สวรรคต หลังจากนั้นชาลีกันหาก็จึงได้ครอบครองพระนครศรีพีต่อจากพระเวสสันดรอีกหนึ่งร้อยยี่สิบปี องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องราวมหาชาติเวสสันดรจบลงแต่เพียงเท่านี้ จึงได้ประชุมชาดกยกกลับชาติตัวละคร ว่าเรื่องราวเนื้อหาสาระตัวละครในในเรื่องราวมหาชาตินั้นกลับชาติมาเป็นใครบ้าง เริ่มตั้งแต่พระเจ้ากรุงสนชัยกลับชาติมาก็คือพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดา พระนางผุสดีกลับชาติมาก็คือพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา พระนางมัตสีกลับชาติมาก็คือพระนางยโสธราหรือว่านางพิมพามารดาของราหุล พระชาลีกลับชาติมาก็คือพระราหุลพุทธชิโนรส พระนางกันหากลับชาติมาก็คือนางอุบลวรรณาเถรี ไม่ได้เกิดเป็นพี่ร่วมท้องไม่ได้เกิดเป็นน้องร่วมกันกับพระชาลีก็เพราะว่าเมื่อตอนที่พระเวสสันดรยกชาลีกันหาให้เป็นทาน พระนางกันหาน้อยใจพ่อหาว่าพ่อไม่รัก ประกาศเป็นสัจจะวาจาอธิษฐานว่าขอจะได้เกิดเป็นพ่อเป็นลูกกับพระเวสสันดรอีกตลอดไปทุกภพทุกชาติ พระนางกันหากลับชาติมาจึงไม่ได้เกิดมาในตระกูลแห่งศากยวงศ์แต่มาบังเกิดเป็นลูกสาวของตระกูลอีกตระกูลหนึ่งเป็นตระกูลเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี สุดท้ายท้ายที่สุดก็ได้ออกบวชเป็นภิกษุณีสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ช้างปัจจยนาคกลับชาติมาก็คือพระมหากัสสปะ พระเถระผู้ใหญ่ที่ได้รับความไว้วางใจจากพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นประธานสงฆ์ในการทำสังคายนาในครั้งที่หนึ่ง เท่าชราตาชูชกกลับชาติมาก็คือพระเทวทัตกบฏต่อศาสนา นางอมิตดากลับชาติมาก็คือนางจินจมานาวิกา สาวิกาของเดียรถีที่ไปกล่าวตู่ว่าท้องกับพระพุทธเจ้านั่นแหละ คนนี้นี่ก็สุดท้ายท้ายที่สุด พื้นปฐพีไม่สามารถที่จะรองรับนางเอาไว้ได้ก็ถูกสูบลงไปสู่ยังอเวจีมหานรก เวสสันตโรราชา พระราชานามว่าเวสสันดร กลับชาติมาก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในปัจจุบันชาติ สหชาติโยธาที่เกิดในคราวครั้งนั้น กลับชาติมาก็คือพุทธเวนยสัตว์ในศาสนาของพระพุทธองค์ในปัจจุบันชาติ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรื่องราวมหาชาติให้แง่คิดคติธรรม แล้วก็สอนอะไรเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เป็นต้นว่า สอนความเป็นพ่อที่แท้ สอนความเป็นแม่ที่ถูก สอนความเป็นลูกที่ดี สอนความเป็นสามีที่น่าเสน่หา สอนความเป็นภรรยาแม่ศรีเรือน สอนความเป็นเพื่อนกัลยาณมิตร สอนความเป็นศิษย์ที่มีความกตัญญู สอนความเป็นครูที่น่ายกย่อง สอนความเป็นลูกน้องที่น่าชูชุบอุปถัมภ์ และสอนความเป็นผู้นำที่มีความเป็นประชาธิปไตย นี่คือเรื่องราวมหาชาติที่อาตมาภาพทั้งสองรูปได้ช่วยกันหยิบยกนำมาให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนได้สดับรับฟังตั้งแต่ต้นจนอวสาน ท่านพระอาจารย์พระครูครับ
ครับ
จบพระธรรมเทศนา
เทียนยังไม่ไปถึงไหนเลย
อ่ะนี่จะนั่งรอเฝ้าเทียนให้เทียนหมดแล้วอาจารย์พระครู
ขอให้เทียนสองเทียน
นั่งจะไม่ไหว ผมกลัวว่าถ้าเกิดพระอาจารย์พระครูจะเทศจนเทียนหมดกลัวจะไม่ได้กลับไทยนะเซ คนไทยไปก็ต้องลามาก็ต้องไหว้
อย่างนั้น
ตอนมาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสทักทายปราศัยญาติโยมเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนท้ายก่อนจะจากกันเดี๋ยวเราก็ลงธรรมาสน์ไปยกมือสวัสดีโยมแล้วก็ลา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ?